โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปไปเลย เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มาอยู่กันใน Minecraft ตะลุยเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Age of Pixelmon นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเซิร์ฟที่บุ๋มเคยมาทำการรีวิว แล้วก็เคยมา live stream ด้วยนะคะทุกคนใช่ แต่ที่บุ๋มกลับมาอีกครั้งในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นเพราะว่าหน้า spawn เขามีการอัปเดตใหม่นะคะ อย่างเช่นตึกนี้เลย ก็จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้กันก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่วาร์ปอันนี้ก็คือไปโลกสร้างบ้านโลกโปเกมอนปกติเลยนะคะ ก็จะมีเยอะเลยค่ะทุกคนมีทั้งกาชาปอง Daily Login Poke Battle Farm Nether The End Battle Pass Rank Reward นะคะ แล้วก็แท็กนั่นเอง เดี๋ยวเรามากันที่กาชาปองก่อนนะคะทุกคนกดไปได้เลยอ่ะพอเรากดที่กาชาปองเราก็จะขึ้นมาสู่ที่สำหรับสุ่มกาชาปองนั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีกล่องสุ่มต่างๆ ดังนี้เลย นี่แล้วก็สามารถเช็คโปเกมอนของเราเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้นะแต่ว่าหน้า ยู ไอ น้องดูน่ารักขึ้นนะทุกคนนี่พูดเป็นเล่น เดี๋ยวนะบุ๋มขอวิ่งเข้าไปดูข้างในตรงนี้นิดนึงอ่ะมีที่ฮิวโปเกมอนนะคะ แล้วก็มีเครื่องซื้อน้ำนะคะ โอเค ข้างบนนี้มีประมาณนี้กลับ spawn แป๊บนึง ต่อไปนะคะก็จะเป็นที่สำหรับรับรางวัล login นั่นเองนะคะ นี่เราก็นี่บุ๋มเข้ามาก็กดรับไปแล้วก็จะได้เป็นโปเกบอลมาประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเป็นโปเก battle ก็น่าจะเป็นที่สำหรับ พี วี พี นะคะอ่าบุ๋มมาโผล่ที่นี่แล้วค่ะทุกคน อันนี้คือถ้าแบบเรามีเพื่อนอยากจะมา พี วี พี ด้วยก็สามารถมากันที่สนาม พี วี พี ตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนทำออกมาแบบอลังการงานสร้างอยู่นะ ทุกคนมีที่ฮิลมีเครื่อง พี ซี ให้เลือกโปเกมอนเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นที่สำหรับฟาร์มนะคะ มี Nether ด้วยเดี๋ยวไปขอดูฟาร์มหน่อย อ่ะ ที่ฟาร์มนะคะ ก็จะเป็นที่ฟาร์มค่า อี วี ต่างๆของโปเกมอนนะคะ เป็นว่าจะเป็น เอช พี Attack แล้วก็ในอื่นนะคะทุกคนก็คือมีหมดเลยแล้วอ๋อทุกคนบุ๋มรู้แล้วมันคือที่เดียวกันนะคะ เมื่อกี้บุ๋มไปดูที่ฟาร์มมาแล้วใช่ไหมแล้วก็แอบวิ่งออกมาตรงนี้นิดนึงก็เลยมาเจอหน้าตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะทุกคนบุ๋มลืมบอกไปเป็นตรงที่เป็นระบบใหม่ของเขานะคะนั่นก็คือระบบโปเกทาวเวอร์นะคะทุกคน ซึ่งโปเกทาวเวอร์เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้แบบว่าไต่อันดับหอคอยนะคะในบุ๋มลองดูก่อนดีกว่านะโอเคเดี๋ยวสักพักนึงมันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กดพร้อมที่จะท้าทายเห็นไหมคะทุกคนแล้วก็แบบเอาโปเกมอนของเรามาสู้กับเขา โอเค กด R มาแล้วนะคะทุกคนมันก็จะมีให้ตั้งค่าอะไรนิดหน่อยซึ่งบุ๋มก็ไม่รู้หรอกอะกดโอเคไปก่อน <laughs> ไม่รู้จะได้ไหม เอ่อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอ่อตัวนี้โอเค มา โว้วจริงจังมากไหมเนี่ยโอ้โหตายเลยอะทุกคนไม่น่าไหว <laughs> โอ้โห โอ้โห บุ๋มโดนตีแบบ อือหือตีคืนได้แล้วอุ้ยมันรีเลือดได้ด้วยหรอ จริงจังบ่นี่โอ้โหตายแล้วค่ะทุกคน <laughs> ไม่น่าไหวนะคะลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ตรงนี้นะโอเคเนี่ยบุ๋มวิ่งกลับไปแป๊บนึงตอนกลางคืนนี่สวยมากๆเลยนะคะทุกคนดูสิ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราดูระบบของโปเกทาวเวอร์ไปแล้วนะคะต่อไปนะคะทุกคนจะเป็นฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะคะก็จะมีที่สำหรับแลกหิน mega ต่างๆนั่นเองนะคะก็ตามนี้เลยนะ ก็ถามว่าหิน mega ไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับกลายร่างโปเกมอนอะไรประมาณนั้นนะคะบุ๋มก็ไม่ค่อยรู้หรอกโอเคต่อไปเป็นที่แลกเปลี่ยน event point นะคะก็ได้จากการทำกิจกรรมนั่นเองนะคะ พอเราทำกิจกรรมมาได้แต้มมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาแต้มพวกนั้นนะคะเอามาแบบว่าแลกของพวกนี้ได้นั่นเองโอเค เนี่ยบุ๋มพาทุกคนไปดูตรงนี้กันนิดนึงนี่เลยนะคะตรงนี้จะเป็นในส่วนของการประมูลโปเกมอนนั่นเองนะคะก็มีไว้สำหรับประมูลโปเกมอนเนาะก็ชื่อมันก็อย่างนั้นเลยค่ะทุกคนก็จะมีแบบว่าแอดมินหรือใครสักคนที่จะเอาโปเกมอนมาให้ประมูลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ มีปุ่มให้กดด้วยบรรยากาศจริงๆน่าจะสนุกได้ดูนะคะทุกคนตรงนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปกันที่โปเกมอนเซ็นเตอร์กันบ้างดีกว่านะคะทุกคนก็คือเป็นตึกนี้เลยนะคะเป็นตึกสีแดงขาวตรงนี้แต่เราขึ้นไปดูเลยโอเคนะก่อนจะเข้าตึกตรงนี้มี quest ด้วยเหรอ quest อัญเชิญเทพแล้วเดินเข้ามานะคะเราก็จะ มีที่ move แล้วก็เดินมาฝั่งนี้นะคะนี่เลยมี คุณพยาบาลจอยนะคะที่แบบเขาจะฮิวโปเกมอนให้เรานะ แล้วอีกฝั่งนึงมีอะไรคะเนี่ยตรงนี้เป็นลิฟต์อ๋อขึ้นชั้นสองนะคะก็กดนี่ค่ะทุกคนกด space bar นะคะเพื่อขึ้นมากดกระโดดนั่นแหละแล้วก็กดนี้อือ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่สำหรับแลกเปลี่ยนโปเกมอนนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลย ว้าว ชอบนะคือแบบเขาตกแต่งรูปได้สวยมากเลยทุกคนแล้วก็ บรรยากาศเป็นหน้าเข้ามา <laughs> โอเคลงไปกันดีกว่า ปึ๊บกด shift นะคะเพื่อลงมาข้างล่างโอ้เดี๋ยวนะมีเครื่อง พี ซี ต่างๆมีที่สำหรับย่อยฟอสซิลโปเกมอนด้วยอืมนึกว่ามีแค่นั้นก็มีเยอะอยู่นะคะต่อไปเป็นตึกหลังสีฟ้านะคะทุกคนก็จะเป็นในส่วนของ shop มันเองนะก็จะเป็นที่สำหรับซื้อขายที่แลกเหรียญอะไรประมาณนั้นนะคะตรงนี้ก็มีคำว่า money ก็คือก็จะเป็นที่สำหรับซื้อขายเหรียญนะคะซึ่งพอเราซื้อขายเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็นเงินแล้วก็กดทับ money ได้อะทุกคนเนี่ยนะบุ๋มดูก่อนอ๋อเวลาเราขายอย่างนี้ใช่ป่ะขายเหรียญแบบเนี่ยบุ๋มมีอยู่ห้าสิบสี่เนี่ยบุ๋มเนี่ยบุ๋มลองขายดูนะคะ ขายได้ไหมเหรียญโกโอเคขายไปได้ครั้งละหนึ่งหมื่นโอ้โหเป็นไงเงินเพิ่มขึ้นเยอะ แล้ว ตรงนี้เป็นร้านแลกเปลี่ยนเงินนะคะ เดี๋ยวนะมีกด E เพื่อดูเงินด้วยเหรอ อ๋อ นี่มันจะเป็นค่าเงินตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่ง มันก็เป็นเงินคนละแบบกันนะนึงมันจะเป็นเงินแบบว่าในตัวเรา แล้วก็จะเป็นเงินที่ได้ออกมาเป็นโปเกดอลลาร์นะคะ ซึ่งในบุ๋มลองดูสักอันนึง อ่ะ ซื้อไปหนึ่งค่ะ ก็จะได้ออกมาเห็นไหมทุกคน เป็นห้าสิบสามเหรียญจากห้าสิบสองเหรียญนะบุ๋ม ถ้าบุ๋มจะขายไปบุ๋มก็ขายได้เหมือนเดิม ราคาเท่าเดิมเลยนะคะ โอเค โอเค ส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ตะแดนเดิมมา โอเค มีที่ขายเบอร์รี่ พวกผลไม้ต่างๆ ใช่ไหมก็เป็นที่ขายของซื้อของทั่วไปนะคะ อันนี้แอดมินเขาบอกว่าเป็นไอเทมที่เอาไว้ให้โปเกมอนถือนะคะ แล้วก็จะได้แบบบวกเพิ่มพลังพิเศษอะไรอย่างนี้นะคะ หรือเอาไว้แบบว่าสำหรับกลายร่างโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ มีที่แลกเปลี่ยนไอเทม อี วี เอส ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ทำฟาร์มเหมือนทุกคน โอเค โอเค พวกนี้เป็น ที เอ็ม ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้เป็นร้านขายบล็อก ไม่ใช่บล็อกสิ พวกโปเกบอลต่างหาก เอ้ย แล้วก็มีขายเฟอร์นิเจอร์ โอ้ มีเยอะเลยอ่ะ เราซื้อ ซื้อหน่อยซื้อ โอเค อ๋อ บุ๋มรู้แล้วว่าเงินไอ้ โปเกดอลล่าไว้ทำอะไร เอาไว้ซื้อของพวกนี้นั่นเองนะคะ อ่า ซื้อโซฟาเป็นด้วยสักสองตัว อ่า เจอเตียงนอนแล้วค่ะทุกคน เอาซื้อสีไหนดี สีเทาไปเลย จะได้ออกแนวโมเดิร์นสักสองอัน อ่ะ พอก่อนนะคะ โอ้ เฟอร์นิเจอร์เต็มตัวเลยค่ะทุกคนตอนนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะมี ที่แลกเปลี่ยนแฮปปี้คอนนะคะ แลกเปลี่ยนไอเทมถือ แลกเปลี่ยนไอเทมทั่วไปนะคะ แล้วก็มีแลกเปลี่ยนอุปกรณ์กายร่างอ่ะฮะ แล้วชั้นสองขึ้นไปได้อีกนะคะ นี่เลยขึ้นมา มีอะไรบ้างบุ๋มไม่รู้นะ โอเค ยังไม่มีอะไรนะคะ อัปเดต เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็ได้ อ๋อ ตรงนี้ลืมบอกเลยค่ะทุกคน เป็น market นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นตลาดโลกสำหรับผู้เล่นนะ สามารถเอาของของเรามาขายในตรงนี้ได้นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวต่อไปตรงนี้คืออะไรเนี่ย เป็น quest หรอ คุยกับหนูหน่อย อะคุยหน่อย บุ๋มดู quest ตรงไหนอะเนี่ยเหรอ โอ้โห บุ๋มรับ quest มาตั้งสองอะไรเนี่ย หาปลาให้น้องยี่สิบตัว อ๋อ เดี๋ยวพี่ยังไม่มีเวลาหาเลยน้องเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ด้านหลังโปเกช็อปบุ๋มเห็นว่าแอดมินเขาทำอะไรบางอย่างไว้ด้วยนะคะ อ๋อ นี่เลย หุ้ย เป็นที่ลึกลับนะเนี่ย ข้างหลังโปเกช็อปนะคะ ก็จะเป็นเหมือนร้านอาหารนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันหน่อย ตรงนี้เป็นพนักงานเสิร์ฟสุดน่ารัก เราก็สามารถทำอาหารของเรานะคะ มาขายได้ โอ้ แล้วก็ตรงนี้เราเอาเงินของเรานะคะ มาซื้ออาหารได้เหมือนกันนะ สำหรับใครที่แบบ เนาะชอบทำอาหารอะไรอย่างงี้ก็เอาอาหารมาขายตรงนี้ได้นะคะ โอเค บุ๋มกลับมาที่หน้า spawn ตรงนี้เพราะว่าบุ๋มยังไม่ได้รับของบางอย่างก็คือตรง reward นะคะ จะเป็นในส่วนของ อ่ารับรางวัลของออนไลน์ของเรานะคะ ก็ตอนนี้บุ๋มยังรับไม่ได้ต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะ แล้วก็มี tag ตรงนี้นะคะ tag ก็เป็นเหมือนฉายาค่ะทุกคนที่มันจะขึ้นโชว์บนหัวของเรานั่นเองนะ โอเค เอาอันนี้แล้วกันไม่บอกหรอก ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถกดแท็บเพื่อดูฉายา ทุกคนเห็นไหม โอเค เราวิ่งไปดูฝั่งนี้กันอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนยังไม่หมดนะ ยังมีอีกนิดนึงก็คือจะเป็นในส่วนของที่เรือตรงนี้เลย ก็เรือนี้นะคะ เป็นเรือที่สำหรับเอาไว้เดินทางไปยังเมืองอื่นๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขอดูหน่อย เป็นจุดวาร์ปมันเองนะ เฮ้ย เหมือนที่แบบ กดรับของได้ด้วยเหรอทุกคน แต่บุ๋มของเต็มตัวแล้วอ่ะรับไม่ได้เลย โอเค มีประมาณนี้เดี๋ยวไปกันต่อดีกว่า มีตรงหลังสีม่วงยังไม่ได้ไปเลยนะคะทุกคน ส่วนของหลังสีม่วงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวาร์ปไปยังโลกอันตราบีดนะคะ ซึ่งโลกนี้เนี่ยเราต้องใส่ชุดไปด้วยไม่งั้นเราจะหายใจไม่ออกนะคะ แต่ว่าในโลกนี้จะมีพวกโปเกมอนแปลกๆเกิดนะคะ ว้าว น่าสนใจนะเนี่ยสำหรับใครที่แบบอยากไปหาจับโปเกมอนอะไรอย่างนี้นะ ต่อไปก็เป็นตรงนี้ให้บุ๋มเดานะ น่าจะเป็นที่สำหรับ Enchant เออ มีที่ Enchant ฟรีตรงนี้ แล้วก็มี farm shop อะไรเนี่ย อ๋อ มีที่ขายของลับๆตรงนี้ด้วยทุกคน เฮ้ย เอาแบบแล้วก็ทำฟาร์ม sugar cane ฟาร์มกระบองเพชรมาขายตรงนี้ได้นะคะ โอเค ยังไม่หมดนะทุกคนขอเดินไปต่ออีกสักนิดนึง ตรงนี้แล้วก็จะมาเจอกับที่สำหรับฟาร์มเลเวลนั่นเองนะคะ ก็มีน้อง <laughs> ปิกาจูตัวเหลืองๆอยู่ตรงนี้ อุ้ยตรงนี้น่ารักมากเลย บุ๋มชอบเขาทำเป็นแบบ รูปปั้นโปเกมอนต่างๆนะคะ อ๋อ มันจะบอกด้วยว่าตรงนี้เป็นโปเกมอนตั้งแต่เลเวลเท่าไหร่ขึ้นไปใช่ไหมอ๋อ อย่างนี้นี่เอง นี่ก็คือหนึ่งถึงยี่สิบ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ โดยคร่าวๆสำหรับหน้าสปาของเขานะ โอเค เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนไปดูบ้านของบุ๋มกันนิดนึงนะคะ มา นี่ก็คือบ้านที่บุ๋มเคยมาทำในไลฟ์นะคะ จะเห็นได้ว่าก็หลังใหญ่อยู่นะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งข้างในเลย แล้วก็เลยมีของตกแต่งมายังไงล่ะ ปึ๊บ อ่า หูใกล้เกินไปไหมเนี่ย โอเค กำลังพอดีกับสายตาเรา ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เก้าอี้นั่ง เดี๋ยวขึ้นไปวางข้างบน นี่ เราวาง กับตรงนี้ อุ๊ย อ่า พอดีมาก แล้วก็ มีที่นอน วางไปเลย สองเตียงนะคะ นอนเตียงเดียวไม่พอไง <laughs> ต้องมีความแบบ เล่นใหญ่ อ่า ประมาณนั้น ตรงนี้บุ๋มมากขอแก้ออกนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าเราจะวางแบบนี้ แล้วก็จะมีเครื่องนี้เหมือนเดิม ใส่เก้าอี้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะใส่น้องตุ๊กตุนตุ๊กตาเข้าไป <laughs> ใส่เข้าไปให้มันเต็มห้องเลย โอเค อุ้ยมันซ้ำแฮะ โอเค ยังไม่ได้ใส่ผ้าม่าน เอาไว้แบบ กันแดดนิดนึงนะคะ โอเค มันก็ปิดเปิดได้ทั่วไป อืม อาจจะใส่ตรงนี้ด้วย โอเค ต่อไปเป็นพรมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมใส่ประตูนี้ตรงนี้นิดนึง ขอใส่ประตู โอเค อืม เดี๋ยวเอาอันนี้มาวางข้างล่าง ชึบ เขียนไป welcome โอเค <laughs> เป็นพรมเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรายังขาดอะไรไปไหม โอ้รั้วเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน บุ๋มมีจักรยานสองอันนี้นะ โอเค มีจักรยานสองคันเลยนะ <laughs> ติดไปเลยนอนดูทีวีได้ โอ้แบบนี้ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนคร่าวๆสำหรับในบ้านของบุ๋มนะสำหรับใครที่ไม่เคยดูไลฟ์เฮ้ยน่ารักอยู่ทุกคน โอเคกลับหน้า spawn กันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนก่อนที่จะจบกันไปนะคะ บุ๋มจะพาทุกคนไปดูวิธีการใส่โค้ดนิดนึง เพราะว่าใครที่ตามบุ๋มมานะคะ หรือว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย บุ๋มมีโค้ดมาแจกนะคะ เป็นโค้ดที่ใช้ได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ในหน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟเวอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปใช้โค้ดกันดีกว่านะคะ ก็คือไปกันที่เปิดใช้งานโค้ดตรงนี้เลยนะคะ พอกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กรอกโค้ดที่บุ๋มให้ไปใต้คลิปนะคะ ก็คือโค้ด Swiftie พิมพ์ใหญ่แล้วก็ Craftmer นะคะอ่าจากนั้นก็กด Enter ไปค่ะ แล้วก็จะได้เป็น Happy Month คูณสิบแถมฟรีหนึ่งดอกนะคะทุกคนโอเคค่ะ พอเรากดใช้โค้ดแล้วนะคะ แล้วก็มาที่ช่องเก็บของของเรานะคะ แล้วก็จะเจอกับสิ่งนี้แล้วนะคะ ก็กดรับของไปได้เลยอ่าพอกดรับของเสร็จนะคะ พอตอนที่เรากดรับของนะคะ จะต้องเปิดตัวเกมไว้ด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวบุ๋มพาทุกคนไปใช้สิ่งที่เราได้มากันดีกว่า เดี๋ยวเราไปกันที่กาชาปองกันเลยนะคะพอมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็กดเข้าไปเห็นไหมตอนนี้บุ๋มมีทั้งหมด ยี่สิบแปด กุญแจนะคะทุกคนนี่เลย เราคลิกซ้ายเพื่อเปิดกล่องนะคะอ๋อแบบนี้นี่เองทุกคน ปุ้ง โอเค บุ๋มมาเปิดกล่องเล่น ต่อไปเรายี่สิบเจ็ดเลยนะทุกคนคือคือแบบอันนี้บุ๋มมีอันเก่าด้วยไงมันก็เลยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ <laughs> ก็มีคนมาเปิดกล่องข้างๆเราอยู่เลย ตอนนี้เดี๋ยวขอไปดูใน พี ซี กันดีกว่าว่าได้ตัวอะไรมาบ้างนะ เมื่อกี้สองตัวใช่ไหมนี่เหรอ น่าจะเป็นตัวนี้กับตัวนี้ใช่ป่ะทุกคนเออมันมีหลายอย่างอะทุกคนมี Happy Month ก็คือได้มาสิบเอ็ดกล่องเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วบุ๋มก็มีอันอื่นอยู่ด้วย เดี๋ยวขอเปิด Happy Month อีกดีกว่า นี่ได้เป็นตัวนี้มานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการใช้โค้ดนั่นเองนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้แหละ หากใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายอย่าลืมใช้โค้ดกันด้วยล่ะ